อันนี้แปลงนี้เนี่ยตาจะปลูกผลึกคะอันนี้
ปลูกผักแมงลัก
ผักแมงลัก ผักอีตู้นี่เนาะ
ครับ
แปลงนี้เนี่ยสกมาขุดมือนี้บ่
ขุดวานนี่
ขุดกันแต่เมื่อวานนี้
ครับ
แลน ตาได้อันยอดเป็นเม็ดพันธุ์บ่คือเป็นต้นกา
อันจะเป็นเม็ดอันนี้
เอาเสื้อเป็นเม็ดเลย ปีนี้อายุเท่าไหร่ละคะตาปีนี้
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าปี ก็ยังเอ็ดน้ำโสนน้ำอันนี้ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
ยังแข็งแรงอยู่ อยู่โซนนี่ปู้เพลอแน่ค่ะตาของตานี่
ปลูกกระหล่ำหัว
กะหล่ำหัว
กระหล่ำดอก
กะหล่ำดอก
ดอกมังกะรีสีขาวสีเขียว
ดอกอะไรนะคะ
มังกะรี
บรอกโคลี่
มังกะรีสีขาวกับสีเขียว
อ๋อ สีขาวกับสีเขียว
กระหล่ำขาวกาดขาวห่อ
ผักกาดขาวห่อ
กับเขียวปี
เขียวปี
ที่มันหมดนะ
หมายถึงว่าตาเอ็ดผู้เดียวบ่คะ
แค่ผู้เดียว
ป้าด แต่ว่าเห็นนี่เป็นโฮเป็นเพลือเฮานี่เป็นถั่วฝักยาวเนาะตาเนาะ
เอออาทิตย์ยังอยู่เป็นถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว เดี๋ยวให้ดูถั่วฝักยาวคุณตา แกปลูกไว้นี่ นี่นะคะถั่วฝักยาวเนี่ยดกเลย ทำเป็นไม้ประสานกันอย่างนี้ นี่ค่ะนี่ ดกนะของคุณตาแก เดี๋ยวจะพาเดินไปดูอีก อ่านี่คือแกบอกว่าแกทำคนเดียวนะคะทำคนเดียว เนี่ยค่ะแป้งของแกนะแต่ว่าหญ้ามันขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าเก็บเกี่ยวหมดแล้วเนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้น่าจะเป็นแตง มีแตงด้วย ปลูกแตงด้วยนะคะเนี่ย แตง น่าจะเก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว นี่ค่ะทำค้าง แล้วก็จะมีถั่วฝักยาว นะคะลักษณะอย่างนี้เลย ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลย ก็ก็ดกอยู่นะคะเนี่ย ถั่วฝักยาว เยอะเลย อืม ทำเป็นไม้ประสานกันนะคะ ของคุณตาแก ไม้ประสาน ก็เป็นระยะยาวอยู่นะ มีอยู่สอง สามที่นะคะ ที่ทำแบบนี้ ก็เนี่ยค่ะแหล่งน้ำติดกับแหล่งน้ำ ก็มีท่อมีอะไร ตรงที่เรามองเห็นเขียวๆตรงนั้นนะคะที่เป็นแถวยาวไปเงี้ยก็ถั่วฝักยาวของคุณตาแกนี่แหละ
นี่ถั่วแขกเลยนะ
อันไหนคะคุณตา
ถั่วแขก
ถั่วแขก ถั่วแขก ถั่วแขกนี่กินอะไรมันคะคุณตา
เอาไปผัด
เอาไปผัด
ไปผัดไปลวกไปทำได้หลายอย่าง
อ๋อ มันจะเหมือนกันกับใบถั่วลันเตาไหมคะ
เออเหมือนกัน
อ๋อเหรอ หนูก็เพิ่งเคยเห็นถั่วแขกนะคะเนี่ย
นี่พวกชาวจีนก็ชอบนะ
อ๋อ
ซื้อไปตลาดเขาซื้อเยอะ
ลักษณะมันก็คล้ายๆกันกับถั่ว
เออเออพวกผักยาว
ถั่วไอ ถั่วฝักยาวเหมือนถั่วปี
แล้วกินแล้วมันหวานอันนี้
ใช่ไหมคะ กินแล้วมันจะหวาน
มันหวาน
อืมนี่นี่นี่
ลองชิมดูสิ
ตาว่าลองชิมดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว ลองลอง อ๋อนี่
กรอบๆรสมันออกหวาน
กรอบ เบนๆนะคะ และเหมือนมัน มันไม่มี อืม อ๋อ เหมือน กลิ่นแล้วก็รสชาตินี่จะเหมือน เหมือนถั่วฝักยาวค่ะคุณตาแต่ว่ามัน
อ่าเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนมันไม่มีไม่มีเม็ด
มี
เนาะ
เอออันใหญ่มันเม็ดอันใหญ่
อ๋อ
นี่ผักเล็กมันเม็ดยังเล็กๆอยู่
อืม
อ่าเป็นยังไงกินแล้วเป็นไง
หว หวานอยู่ค่ะหวาน
อันนั้นแหละ
หวานอยู่ อ๋อหนูก็เพิ่งเคย <laughs> เคยกินนะ
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยค่ะไม่เคยครั้งแรก
เอออันนี้แหละอร่อยนี่แหละ
อืมอร่อยดีค่ะอร่อยดี
เออผัดเนี่ยอร่อยมาก
อืม แล้วแบบนี้คุณตาขายยังไงคะถ้าแบบนี้
อันนี้โลละสามสิบบาทนะ
โลละสามสิบบาท
ครับ
เอาทำไมมันถูกจังคะคุณตา
ธรรมดาก็ขายสี่สิบห้าสิบแหละ
อืมเก็บ
เก็บขายส่งราคาขายส่งสามสิบบาท
ต้อง อ๋อราคาขายส่ง โลนึงก็น่าจะได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย
เออโอ้คุณผงเนี่ย
เพราะมันมันลูกเล็กเนี่ย ได้เป็นถุงคุณตาบอก แล้วไปตำได้ไหมคะตำเหมือนถั่วได้ไหม
ก็เหมือนถั่วเราเนี่ย
เหมือนถั่วเนาะ อืม อืมนะคะเนี่ยคุณตาเขาปลูกงี้ ทำเป็นค้างเหมือนกันกับปลูกถั่วปลูกอะไรนะคุณตาเนาะ
ครับ
เป็นต้น
อันนี้มันไม่ออกถ้ามันออกหมดนี่โอ้ย
ต้นมันก็เหมือนใบถั่วเนาะคุณตาเนาะ
เออมัน
แต่ว่าใบถั่วมันจะน่าจะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใบอันนี้คือ
มันมนอันนี้มันมน
นี่คือใบถั่วแขก
ครับ
นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใบถั่วฝักยาว อืมก็จะคล้ายๆอยู่
ให้กันนั่นแหละ
เนี่ยค่ะเนี่ยแต่ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะใบแบบนี้ยาวๆแบบนี้ นะ อันนี้ก็ออกมาเป็นลูกเลยดกใช่ ดกๆนะของคุณตาแกนี่แกดูแล คนเดียวเลยไหมคะคุณตา
คนเดียว
คนเดียวตั้งแต่ปลูก
ตั้งแต่ปลูก
รดน้ำ
รดน้ำ
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
ลุยคนเดียวเลย
คนเดียว
อายุเจ็ดสิบห้านะคะ
ครับ
ลืมลืมหรือเปล่าว่าตัวเองอายุเจ็ดสิบห้า
ไม่ลืม ก็พอทำได้ที่จะทำอะไรเนาะ
<laughs> โอ้ อ
ก็อือกกำลังกายไปด้วยเลย
ม โอ้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ มีพาหนะก็คือจักรยานหนึ่งคันเนาะคุณตาเนาะ
เออทำแล้วขี่ซาเล้งแหละมา
อ๋อปกติก็มีซาเล้ง อืม นะคะถั่วแขกก็มี ถั่วฝักยาวก็มี ถั่วฝักยาวคุณตาเก็บไปขายนะขายยังไงคะคุณตา
สามโลร้อย
สามกิโลหนึ่งร้อยบาท
ใช่
กิโลละสามสิบห้า
เออ ถ้าเป็นกรัมละกรัมละสี่สิบ
เก็บ กำละสี่สิบ
ห้ากรัมสี่สิบ
อ๋อห้ากรัมสี่สิบ
กรัมละสิบฝักนะ
อืม แต่ไอเวลาคุณตามาเก็บวันหนึ่งได้ได้ได้เยอะไหมคะไปขายได้เยอะไหม
อ่าว่าละเจ็ดแปดร้อยนั่นแหละ
เจ็ดไปร้อยเฉพาะขายถั่วนะ
ครับ
โอ้
ไม่ตองฝั่งนี้
อ๋อมันมีเยอะเนาะของคุณตาเนาะตั้งแต่ตรงนู้น
เออ
ยาวมาแล้วไปข้างนู้นนะคะของคุณแกดูแล น่าจะ พื้นที่เท่าไหร่นะคะคุณตา
สามงาน
สามงานโอเค ดูแลคนเดียวนะคะอายุเจ็ดสิบห้าสามงานเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวที่แกปลูก นะคะเดี๋ยวให้ดู นี่นะคะตรงที่แกปลูกอะ ไปจนถึงไอ้ตรงจักรยานที่แกจอดนะคะไอ้ นับจากทางซ้ายมือเนี่ยเนาะจากไอ้ถั่วฝักยาว มานะคะเขตอยู่ตรงจักรยานนะมาถึงฝั่งนี้ นะ อันนี้ก็จะมีผักที่แกปลูกแล้วก็เก็บผลผลิตไปแล้วนะคะแต่เห็นบอกว่าพรุ่งนี้เช้าจะมาเก็บกะหล่ำปีที่ที่ยังเก็บไม่หมดแต่ตอนนี้คือ มันเก็บใกล้จะหมดแล้วนะคะก็เลยปล่อยให้หญ้าให้อะไรขึ้นนะก็จะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ นะคะแล้วก็จะเข้ามาตรงนี้ แล้วก็จะมาเป็นผักตรงนี้แปลงนี้ ที่จะเริ่มขุดปลูกใหม่ อืม ถั่วฝักยาว ปลูกยากไหมคะคุณตาถั่วฝักยาว
ไม่ยากถ้าเพาะใส่กับ ถาดมะเขือน่ะ
ถาดเพาะ
ถาดเพาะเป็นต้น ปลูก
อืม เอนานไหมคะคุณตามันถึงจะออกลูกให้เราเห็นแบบนี้เนี่ย
สามเดือน
สามเดือนก็จะออกลูกดกๆแบบนี้เลย
เออ
นี่ โอ้เยอะๆค่ะคุณตาเยอะเลยปลูกถั่วนี่
นี่ฉันเก็บสามสามครั้งแล้วก็นี่
เก็บเก็บมาสามครั้งแล้ว
อืม
ตั้งแต่ปลูกมา
อืม
อื ได้ครั้งละ
ครั้ง นี้แหละครั้งที่สี่
ได้ครั้งละเจ็ดแปดร้อยเด้อ เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ถ้าจะเก็บอีกทีก็ครั้งที่สี่แล้วเนาะ
อืม
อู้ดกมากนะคะดกมากถ้าเรามองไปแต่บางทีแสงมันอาจจะสะท้อนพอดีนะคะมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นมาก ที่เราเห็นลูกยาวๆขาวๆนั่นคือถั่วนะคะถั่ว ถั่ว แล้วก็จะมีบางทีมันยังไม่โตนะคะมันอาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่ นี่นะคะลูกเล็กๆนี่
ถ้ามันโตก็ฝั่งโน้นน่ะมันโต
ฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
ฝั่งนู้นมันโตดี
อืม
โตกว่าฝั่งนี้
ถั่วฝักยาวปลูกสามเดือนเก็บทุกวันไหมคะคุณตาถั่ว
สองวันเก็บที
สองวันจะเก็บทีหนึ่ง มาเก็บตั้งแต่กี่โมงคะ
มาเก็บอ่าตอนเช้าก็มาเก็บพวกกระหล่ำอะไรเนี่ย ตอนเย็นก็เก็บถั่วฝักยาว
อืมตอนเย็นก็เก็บถั่วฝักยาวเก็บนี่คือคุณตาก็ไปส่งเขาเลยเนาะ
ไม่ไปนั่งตลาดครับ
โอ้ยนั่งขายที่ตลาดเองเลย
เออ
โอ้โห ขายหมดไหมคะ
ตื่นแต่ตีสองนู่น
ฮะ
ตีสองนู่นตื่น
ตื่นไปขายตั้งแต่ตีสอง
เออ
ตลาดเช้า
ตลาดเช้าบ้านเรานี่แหละ
อ๋อไปขายส่งให้พ่อค้าแม่ค้าเขาด้วยเนาะ
เออส่งด้วย
ขายหมดไหมคะตา
ฮะ
ขายหมดไหม
หมด
หมดเนาะ โอ้โหขยันมากนะเนี่ย ขยันขยันขยันอายุ ก็เยอะแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวยังแข็งแรงอยู่เลยเนี่ยค่ะทำแปลงเองขุดแปลงเองเดี๋ยวจะปลูกแมงลัก ปลูกทั้งสองสองสองแปลงเลยไหมคะตา
อันนี้ปลูกพรุ่งนี้
แต่เป็นแมง
เอาเบี้ยแมงลักมาปลูกไม่มีที่แมงลักอยู่
แมง อ๋อแมงลักทั้งสองเลย
อืม
ปลูกไว้ขายเนาะ
ก็ขายยามนะ
อืมดินดีนะบ้านแพง
เออดินดีจริง
ดีเนาะคุณตาเนาะ
ดี
แล้วถ้าสมมติว่าอย่างคุณตาเตรียมเสร็จแล้วเนี่ยจะมีปุ๋ยมีอะไรมาใส่ไหมคะ
มีพรุ่งนี้เอาปุ๋ยมาใส่
อ๋อก็คือต้องเตรียมแปลงก่อนเนาะ
ครับแล้วแต่ปุ๋ยหว่านแล้วก็กลบดินแล้วก็
อืมแล้วค่อยเอา
หว่านพืชแล้วก็เรา เนี่ยแมงลักมาขุดเป็นหลุมหลุมเอามันเป็นต้นมันต้องขุดเป็นหลุมใส่
อืมถ้าเป็นต้นแล้วก็คือทำเป็นหลุมเป็นหลุมเนาะ
เออ
แต่ถ้าไอไอตัวแปลงนี้ก็คือหว่านเลย
หว่านเลย
มันมีเทคนิคไหมคะตาปลูกแมงลักบางคนเขาหว่านแล้วบางทีเมล็ดมันไม่ค่อยออกนะแมงลักอ่ะ
เออบางทีมันก็ไม่ออกนะถึกเม็ดเก่า
อืม
ถึกเม็ดใหม่ไม่ออก
อ๋อถ้าเป็นแบบว่าเม็ดใหม่ๆหน่อยเนาะ
อืม
ถ้าถ้าเก่าๆแล้วเนี่ยอาจจะออกยาก
ออกยาก
เปอร์เซ็นต์การงอกน้อยอย่างเงี้ยเนาะ เตรียมแปลงคนเดียวนะคะวันนี้ ปกติยายแกได้มาไหมคะตามาช่วยไหม
ยายมาไม่ได้ยายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
โอ้ อ๋อแสดงว่าตาก็ทำคนเดียวเลยเนาะ
คนเดียวนั่นแหละ
โอ้ มียายนะคะแต่ว่ายายไม่สบาย
ไม่สบายมาหลายปีแล้ว นอนติดเตียงอยู่
อืม อ๋อเป็นเป็นคนนอนติดเตียง ผู้ป่วยนอนติดเตียงก็คือตาก็ ลุย คนเดียวเลย แสดงว่าวันนี้เนี่ยก็คือดูแลยายก่อน
ดูแลดูแลยายแล้วก็ลงมา
อ๋อก็เลยได้ลงมา บอกว่ายายไม่สบายนะคะวันนี้เนาะ โอ้เก่งมากนะตานะ สุดยอดเลย อืมถ้าถ้าไอ ไอตอนเราเก็บเนี่ยค่ะตามันมันดูยังไงคะว่าลูกไหนที่พอสมควรเก็บได้แล้ว
เอาลูกคนอ้วนๆ
ตัวอ้วน
เออ อ้วนๆผอมๆไว้เก็บวันต่อไป
ๆอืม ก็คือมันจะมีดูแบบอ้วนๆใหญ่ๆเนาะ
ครับ
ลักษณะ อย่างอย่างพวกไอ้ถั่วเงี้ยค่ะตามันมีโรคแมลงรบกวนไหมถั่ว
มี
มีเหมือนกันเนาะ
เออต้องฉีดยาฆ่าแมลง
อืม
อันของตาไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลย
เหรอคะปลอดสารเนาะ
ก็ฉีดอันปลอดสารตาตาสำลิด ยาบำรุง บำรุงหมากบำรุงลุงดอกของตาสำลิด
อ๋อ
พันแคนตะโก
โอ้เนี่ยนะคะเนี่ยลักษณะลูกแบบเป่งๆใหญ่ๆหน่อยเนาะตาเนาะใสๆ นะคะลูกใสๆหน่อย เก็บ โอ้เยอะนะตาเนาะ เก็บไม่ไหวเลยแต่ละวัน ได้ตั้งหลายร้อยเนาะ ตอนปลูกนะคะตาไอ้หลุมหนึ่งเนี่ยปลูกกี่ต้นหลุมหนึ่ง
กระเพาะหนึ่งสามต้น
กระเพาะหนึ่งสามต้นอ๋อหมายความว่าตอนที่เราเพาะเพาะเมล็ดอยู่ในถาดเพาะ
เออ เพาะเพาะเพาะไม่สามต้น
อยู่ในถาดเพาะเนี่ยคะที่เป็นหลุมๆอ่ะ
นั่นแหละเออเป็นลูกมะเขือแหละเออ
หลุมหลุมหนึ่งเนี่ยใส่สามต้นเลย แล้วพอตอนที่เราเอามาลงอย่างเงี้ยนะคะตา
ขุดหลุม
เอามาลงหลุมเนี่ยก็คือไอ้สามต้นนั้นใช่ไหม
ครับ
ต่อเสา อ๋อ
ขุดเป็นหลุมไปแล้วก็ปลูกไปมาเดี๋ยวมันขึ้นมาแล้วเอาหลัก
จะเสียบ
เหยียบใส่
ก็แสดงว่าคือเขาเลื้อยขึ้นเองใช่ไหมตาแบบนี้
แล้วขึ้นเอง
อ๋อเราไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมคะ
ให้
อ๋อก็แสดงว่าตั้งแต่ตอนเพาะ ตั้งแต่ตอนเพาะเมล็ดเนาะ
ครับ
อยู่ในถาดเพาะเนี่ยนะคะหลุมหนึ่งมันจะมีหลุมเนาะ หลุมหนึ่งก็คือใส่สามเม็ดเลยตั้งแต่ตอนเพาะเลยพอเราเอามาลงเสาแบบนี้นะคะเอามาลงหลุมเนี่ยคือคุณตาแกจะขุดหลุมก่อนแล้วก็เอาต้นพันธุ์นี้มาลงปลูกเลย ในนั้นก็จะมีอยู่สามต้นแล้วค่อย มันมันปลูกไปนานแค่ไหนคะตาแล้วค่อยเอาไม้มาเสียบ
เออมันมันออกยอดต่อยอดก่อน
อ๋อให้มียอดขึ้นมาก่อน
ต่อต่อยอดขึ้นมาแล้วก็ทำอันนี้ทำไปเลย
อ๋อเหมือนเหมือนว่าเราดูแล้วเหมือนมันมันจะเลื้อยแล้ว
เอาราว จากหลักเลยแล้วก็ทำราวมาแล้วเอานี้ตักใส่
อืมเอานี้เสียบ
อันนี้มันไม่พอเนี่ย ตรงนั้นมันพอ
อืมเดี๋ยวต้องไปดูตรงนู้นเนาะเดี๋ยวให้ตาพาไปดูไอ้ตรงที่ที่ที่สมบูรณ์นะคะสวยๆ ที่คุณตาแกทำไว้นะ อืมนี่นะคะอายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะแต่ยังดูแข็งแรงอยู่เลย ลุยคนเดียวนะคะเนี่ยกะหล่ำปีก็มี อ๋อ เหมือนว่าเราปลูกแล้วก็เออดูแล้วมันมันต่อยอดแล้วมียอดมีใบอะไรออกมาแล้วเนาะ
อืม
ค่อยเอามาเสียบ นี่ ก็ ทำราวแบบนี้ใช่ไหมคะคุณตา
อืมอำนาจนี่
ทำราว มีไม้วิ่งตรงกลางนี่ก็สองไม้มาประสานกัน
อันนี้ซื้อมา
ซื้อ
ลำละหนึ่งบาทแล้วนี่
ซื้อใช่ไหมคะ
ครับ
หนึ่งบาท
หนึ่งบาท
ไม้ลำละหนึ่งบาท อืม หมดไปเท่าไหร่
อันนี้เหรอ หมดไป
ทั้ง
แปดร้อย
ทั้ง ทั้งสวนเลย
ทั้งสวนนะ
อ๋อเหรอคะ ก็คือเนี่ยเขาจะขายให้เราเลยเนาะ
ขับตัดมา
คือเขาเขาเขามาส่งเราไหมคะหรือว่าไง
เอาเอง
เราไปเอาเอง
บ้านนาเลียง
อืมแล้วก็จะมาอย่างนี้เลยเนาะลำอย่างนี้เนาะ
ครับ
ยะความยาวเหรอคะตาเขา
ผมยาไม่จำกัด
ไม่จำกัด ก็คือมาเลยหนึ่งบาทยาว จะยาวจะสั้นใช่ไหม
อืม
อ๋อก็จะประมาณนี้
ผมยามันก็ยาวงี้แหละ
นี่นะคะก็จะมีเสามาปักขึ้นอย่างนี้แล้วก็มี ใส่เส้นกลางตรงนี้แล้วก็เอาไอ้ตัวไม้เนี่ยมาเสียบเนาะ เสียบแล้วก็พาดไว้อย่างนี้เลย พาดไว้พาดไว้พาดไว้แล้วก็ตามต้นเนาะตาเนาะ
ตามหลุมมันน่ะ
ตามหลุมเลย วางซ้อนกันงี้เลย
อืม
สะดวกสะดวกดีสวยสวยค่ะตาดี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  นี่ค่ะเนี่ยอย่างถ้าอย่างเงี้ยตาแล้ว รอบหน้าปลูกได้อีกไหมโครงเดิมเนี่ย
ไม่ได้รอบนี้หมดนี่แล้วก็ปลูกข้าวโพด ตักข้าวโพดมาใส่
อ๋อ แล้วคือไม้นี่คือรื้อเหรอคะ
หรือออก
รื้อออก
หรือออกไปไว้ปีหน้า
ใช้ได้อีกไหมปีหน้า
ได้
อ๋อใช้ได้อีกเหมือนเดิมอ๋อได้สองปีอ๋อก็โอเคนะคะ
ได้สองปี อืม
ปีละห้าสิบสตางค์ <laughs> ต่อลำอ้าวโอเค นี่
นี่ผักนี่จะดอกว่าสวย
นี่ค่ะ อะไรนะคะตัวนี้
อัน
มอคโคลี่
พักกะลี่นี่ก็สีเขียวนี่นี่นี่ดูมัน
อ๋อ นี่ค่ะอ๋อดอก
หมดแล้ว
หมดแล้วเนาะนี่
อืม
ตาปลูก ปลูกไว้เอ เห็นไหมคะถั่วเยอะเลย ถั่วเยอะเลย แต่ถั่ว ไม้ พรุ่งนี้ใช่ไหมคะค่อยมาเก็บตา
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บอีก
พรุ่งนี้ตอนสองโมง สองโมงสามโมงเนี่ยลงมา ช่วงนี้แหละ ทำธุระทางบ้านเสร็จแล้วก็มา
ก็มาเก็บเป็น ประจำ ไปขายตอนตีสองเนาะ
อืม
ขายไปขายตอนตีสองแล้วเสร็จตอน
แปดโมง
แปดโมงเช้า
แปดโมงเช้ากลับบ้าน
โอ้ แปดโมงเช้ากลับบ้านแล้วก็ทำธุระที่บ้านเนาะ
ทำธุระ
ทำธุระเสร็จแล้วค่อย มาเก็บต่ออีก
อืม